ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดภาพสุดช็อกค่ะทหารเขมรต้องขัดขืนผู้นำค่ะพบแนวหน้าเจ็บหนักยังถูกบังคับเฝ้าแนวรบถือปืนคาสายเฝ้าระวังทหารไทยค่ะ อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยนนนาวินค่ะเปิดภาพสุดช็อกทหารเขมรต้องขัดขืนผู้นำพบแนวหน้าเจ็บหนักยังถูกบังคับเฝ้าแนวรบถือปืนคาสายเฝ้าระวังทหารไทยใส่หน้ากากกันพิษทั่วแนวรบค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีรายงานว่าทหารกัมพูชาป่วยหนักค่ะมีไข้สูงในแนวหน้าจำนวนมากไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบโรคพบบางรายดับค่ะหลังส่งตัวรักษาโรงพยาบาลจังหวัดในแนวหน้าไม่มีเครื่องมือตรวจไม่สามารถระบุโรคได้ในพื้นที่ก็มีฝนตกหนักนะมียุงทหารก็หาอาหารจากแหล่งน้ำธรรมชาติสัตว์น้ำนะแล้วก็ผักที่แนวหน้านะปรากฏว่าป่วยไม่ทราบสาเหตุค่ะขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่30 สิงหาคม 2568 ค่ะศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้แถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 30 สิงหาคมเวลา 14 นาฬิกาค่ะโดยมีรายละเอียดระบุว่าสถานการณ์โดยรวมค่ะมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายกัมพูชาโดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบโดรนบริเวณช่องบก1ลำและอยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิดซึ่งกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองฝ่ายไทยค่ะจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ค่ะกรณีข้อกล่าวหาฝ่ายกัมพูชาต่อการใช้สารพิษของฝ่ายไทยค่ะตามที่ปรากฏในข่าวสารในสื่อออนไลน์ของกัมพูชามีการเผยแพร่ภาพทหารกัมพูชาสวมใส่หน้ากากป้องกันสารพิษพร้อมกล่าวอ้างว่ากองทัพไทยอาจมีการใช้อาวุธเคมีและสารพิษในการปฏิบัติการทางทหารนั้นกองทัพภาคที่ 2 ขอเรียนชี้แจงอย่างชัดเจนว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะฝ่ายไทยไม่เคยมีนโยบายและไม่มีความจำเป็นต้องใช้อาวุธเคมีหรือแก๊สพิษในการปฏิบัติการทางทหารแต่อย่างใดซึ่งการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวเป็นเพียงการบิดเบือนข้อเท็จจริงซึ่งอาจมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความหวาดกลัวแก่ประชาชนภายในประเทศกัมพูชาเองค่ะประเทศไทยยึดมั่นอย่างเคร่งครัดต่อพันธกรณีตามอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามอาวุธเคมีนะแล้วก็ไม่เคยมีการพัฒนาผลิตครอบครองหรือใช้อาวุธในทุกกรณีค่ะอีกทั้งยังให้ความสำคัญต่อหลักมนุษยธรรมและการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องกองทัพภาคที่ 2 ขอให้ประชาชนทุกฝ่ายมั่นใจว่าประเทศไทยดำเนินการด้วยความโปร่งใสยึดหลักสันติวิธีและพร้อมให้ความร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศอย่างเต็มที่เพื่อธำรงไว้ซึ่งความมั่นคงความปลอดภัยและสันติภาพในภูมิภาคทั้งนี้ข้อกล่าวหาที่ฝ่ายกัมพูชานำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนนั้นเป็นข่าวเท็จและเป็นเพียงกลยุทธ์เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายในประเทศของตัวเองมิได้มีข้อเท็จจริงใดๆเกี่ยวข้องกับนโยบายหรือการปฏิบัติการของฝ่ายไทยค่ะล่าสุดทาง Facebook ของนนนาวินค่ะอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ทหารเขมรโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นค่ะตอนนี้ผมป่วยหนักเสนารักษ์ให้น้ำเกลือผมมาแล้ว9ขวดมีไข้สูง58องศาเซลเซียสนะคะไอเล็กน้อยปวดหัวมากผมจำเป็นต้องยืนหยัดเพื่อชาติเฝ้าซุ่มดูพวกเสียมผมไม่สามารถพักได้ชีวิตนี้มอบให้กับประเทศชาติค่ะอย่างไรก็ตามนะก่อนหน้านี้ทางกัมพูชาค่ะก็พยายามกล่าวหาว่าฝ่ายไทยค่ะปล่อยสารพิษหรือสารเคมีอันตรายในพื้นที่ชายแดนนะทำให้ชาวกัมพูชามีการใส่ทั้งหน้ากากอนามัยขณะที่ทหารกัมพูชาค่ะมีการใส่หน้ากากป้องกันสารพิษด้วยนั้นเนี่ยก็ล่าสุดก็ยังมีทหารกัมพูชาเนี่ยก็ยังใส่หน้ากากป้องกันสารพิษกันอยู่นะบริเวณที่คูเลตในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือหน้ากากควันพิษของเสียมอันตรายค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ